สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะมานำเสนอ ของหวานเกาหลีที่กำลังฮิตนะคะ ก็คือบักฮาวาแซนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือส่วนผสมเราเทใส่หมดแล้วนะคะ นี่ก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็องุ่นเขียวใส่มาแล้วก็เชอร์รี่นะคะ มีส้มด้วย นี่ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ส่วนผสมเราก็มีนมชมพู โซดานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่คนรวมกันแล้วก็ชิมใส่น้ำแข็งให้รู้สึกให้ความเย็นมา สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากอืมรสชาติออกหวานซ่าๆ แต่ถ้าเป็นสไปซ์อ่ะ คิดว่าจะซ่ากว่านี้นะคะ อันนี้เราใส่แบบ เป็นแบบประมาณโซดา ก็จะไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่ ช่วยหมุนได้ด้วยนะคะ นะต่อไปชิมองุ่นค่ะ ลูกใหญ่ไป ลูกขนาดนี้พอนะคะอืมรสชาติออกสำหรับเราก็จะแบบแปลกๆนิดนึงเนาะ ก็พอกินได้ค่ะอร่อย ลองดูส้มนะคะทุกคน ส้ม เราใช้ส้มแมงดารินนะ ว่าส้มยี่ห้อนี้เขาหวาน ไม่น่าใช้มืออืมโอเคค่ะ ก็กินได้ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกปากใครบ้างนะ ลองใครที่อยากทำลองกินดูนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง บางคนก็อาจจะอร่อยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้ เราก็กินต่อ นี่สตรอเบอรี่ค่ะ อืม เชอร์รี่ค่ะ อืม อืม หวาน เปรี้ยว จ้า ใส่น้ำเย็นๆ เพราะเราใส่น้ำแข็ง โอเคนะคะ ก็ ทานได้ค่ะ แต่ก็ดีสุขต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่ามันเป็นนม กับผลไม้นะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มา ทดลองการทำฮาวาแซนะคะ ขนมหวานของญี่ปุ่น เอ้ย ไม่ใช่ของเกาหลีแน่ จะพูดผิด ของเกาหลีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ มือใหม่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย